ขั้นตอนแรกในการทำขนมครกสิงคโปร์กรองน้ำใบเตย เราจะเอาน้ำใบเตยที่แม่ปั่นเตรียมมาไว้ให้แล้วนะคะ เทลงไปให้มีแต่น้ำเพื่อจะเอาไปทำเป็นส่วนผสมของการทำขนมครกสิงคโปร์ค่ะ เอาไปหมดเลยเหรอ
หมดเลยโอเค เท่านั้นพอแล้วค่ะลูก
ต่อมาเราก็เอามาหมดใช่ไหม แต่เราไม่ได้ทำเยอะนะ
เอ๊ได้เป็นน้ำใบเตยแล้วเนาะ อ่า สีเขียวเลย อืม โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมครกสิงคโปร์นะคะ เริ่มแรกเลยเราจะใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป1ช้อน 1ถ้วยตวงนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลยนะคะ เพราะอันนี้เราตวงมาไว้แล้ว ต่อมาเราจะใส่เป็นแป้งสาลีค่ะ1ถ้วยตวงที่เราเตรียมไว้แล้วเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อมาเราจะใส่เป็นน้ำตาลทราย7ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 6 7ครบ7ช้อนแล้วนะคะ ต่อมาเราจะใส่เป็นผงฟู1ช้อนชานะคะ ต่อมาเราก็จะใส่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ3ช้อนโต๊ะ ต่อมาเราก็จะใส่เป็นกะทินะคะ ใส่ไป เต็มนี่นะคะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เทลงไปเลย ต่อมาเราก็จะใส่เป็นอันนี้นะคะหมดเลย เป็นนมสดนะคะ อย่างต่อมาที่เราจะใส่คือกลิ่นวานิลานะคะ เต็มช้อนนี้นะคะ ที่เราเตรียมมาไว้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เป็นเกลือนะคะ1ช้อนชา
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยเพราะว่าเรานี้เตรียมไว้แล้วนะคะ อย่างต่อมาคือน้ำใบเตยที่เรา กรองไว้นะคะ ใส่ เต็มถ้วยนี้นะคะ พอใส่เสร็จแล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายนะคะ ที่เราจะใส่คือ ไข่ไก่1ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลย แล้วพอเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมมาไว้นะคะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมนี้เข้ากันเลยนะคะ ไม่แข็ง
คนแป้งให้เข้ากันแล้วก็ พอแล้วลูก
เหนื่อย
คนแป้งเข้ากันแล้วก็พอแล้วลูก
พอแป้งเข้ากันแล้วนะคะ เราก็
ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
ทิ้งไว้สักพักนึงแล้วก็ไปเจอกันตอนที่เราคนเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปใส่ในกระทะนะคะ ดูซิว่าหน้าตาจะออกมาเหมือนที่เราคิดไว้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราก็จะเตรียมแป้ง ส่วนผสมทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ มาใส่ลงในเพื่อความสะดวกเราจะมาใส่ในหลอดบีบแบบนี้นะคะ เราก็เอาใส่ลงไปเลย ดูซิหน้าตามันจะเหมือนอย่างที่เราคิดไหม ไปดูกันเลย โอ้ ขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยด้วยนะคะ ระวังโดนกระทะร้อนนะ
ใช่ต้องระวัง
กระทะมันร้อนนะลูก ไฟก็จะใช้ไฟแบบพอประมาณอ่อนๆเลยไฟอ่อนเลยอะ แต่แป้งที่เราเตรียมเมื่อกี้ก็จะได้1หลอดบีบอันนี้พอดีเลย
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหม ปิดเลย แล้วก็รอให้มันสุกนะคะ
ประมาณสัก
สักกี่นาที
3-4 นาที
เดี๋
กะประมาณ
ยวตัดไปตอนที่กระทะสุกแล้วนะคะที่แป้งสุกแล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมไปลุ้นกันเลยเปิด ว้าวมันฟูมากมันเหมือนจริงๆนะคะทุกคน ดูสิ
ไหนลองแคะดูสิ
เรามาลองแคะกันนะคะอุ๊ยร้อนอะ
ระวังร้อนนะลูก
ควันมันขึ้นมาร้อน
ใช่ใช่ใช่ต้องระวัง
ต้องค่อยๆจิ้มนะคะ
เฮ้ยได้อยู่นะ
หนูแคะไม่ค่อยเป็นหรอก
งั้นเราอาจจะใช้ไฟอ่อนเกิน โอ้โห หนูโดนแขะไม่ใช่สักกระเบือ ค่อยๆแคะค่อยๆงัดมันขึ้นมาลูก มันจะต้องร้อนแต่ว่าสีมันจะแบบ ไม่เข้มพอดีกันใช่เกือบหล่นแล้ว ได้6 ชิ้นละ6 ชิ้นละ ค่อยๆ สามารถเอาไปทำขายได้เลยนะคะเนี่ยเหมือนเลยเดี๋ยวต้องมาชิมรสชาติ เดี๋ยวเรามาดูเตาต่อไป จะทำสองครั้งนะเดี๋ยวเตาต่อ
ไปก็เดี๋ยวเอาน้ำมันเหยาะๆหน่อยลูก
น้ำมันมะกอก
ใช้น้ำมันมะกอกเนาะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำมันมะกอกหยอดให้ ไม่ให้มันติดกระทะนะ เพราะไม่งั้นมันติดกระทะแล้วมันก็แคะยาก
ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ใส่พอดีพอดีแค่หย่อนลงไปปุ๊บ
สนุกไหมล่ะ
หนูชอบตอนผสมอ่ะ
หนูหยอด
พอเราใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็จะหยอดอันนี้ลงไปเหมือนเดิมหยอดแป้ง
แป้งลงไปเลย
เราจะเพิ่มไฟนิดนึงนะคะ
โอเคหนูหยอดได้เลยลูก
เพราะเมื่อกี้ไฟมันอ่อนเกิน
อ่ะ
หยอดเลย
หยอดรอบนอกกันนะ
ยังไง
หยอดรอบนอกให้หมดกัน แล้วค่อยไปหยอดตรงกลาง เพราะว่าตรงกลางไฟมันแรงกว่าข้างนอกนะ
ไม่ต้องเต็มมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟูขึ้น
และตอนนี้เราก็ทำขนมครกสิงคโปร์ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาอาจจะดูพอใช้แต่ รสชาตินี่สุดยอดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจหรือ อยากอะไรหาอะไรเพิ่มเติมก็อยากถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะตอบเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย